นะครับ พื้นที่ก็เรียกกันว่าเหรียญฟ้าผ่านะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเหรียญหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบล็อกอุชิดนะครับ อุชิดเขาว่าจะเป็นนิยมสุดนะครับ เป็นบล็อกที่นิยมสุดนะครับ บล็อกอุชิด นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ อุก็จะชิดศีรษะของท่านนะครับ อุจะชิดนะครับ มันจะมีบล็อกอุห่างนะครับ แล้วก็ อุใหญ่นะครับ อันนี้จะชิดเลยนะ ถ้าห่างก็จะห่างกว่านี้นะครับ จะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับ แล้วก็ สภาพผิวนะครับก็จะเป็น ลมน้ำ